นี่โอ้โห เฉียวหัวจะไม่ถึงตายครับเฮ้ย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 เดี๋ยว อะไรอะ ฮะ ไอโยสวัสดีและยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ZzMan นะครับและคลิปในวันนี้ฮะเราจะมาดู gameplay VALORANT Mobile ที่หลุดออกมาล่าสุดเลยนะครับผมคิดว่าน่าจะล่าสุดแล้วนะเพราะว่ามีการอัปเดตตัวละครมีการอัปเดตอะไรเข้ามาใหม่ๆค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะครับถ้าทุกคนยังจำกันได้นะครับในช่วงต้นปีที่ผ่านมานะครับทางเจแอนนาผู้อำนวยการฝ่ายผลิตของ Riot นะครับได้ออกมาบอกว่าจะสร้างเกม VALORANT Mobile เนี่ยได้ช้ากว่ากำหนดไปมากๆเลยนะช้าจนขนาดที่ว่าเจแอนนาเองเนี่ยไม่บอกด้วยซ้ำนะครับว่ามันจะเสร็จเมื่อไหร่และนี่คือสิ่งที่มันหลุดออกมานะครับผมคิดว่าน่าจะหลุดออกมานะเพราะว่าในวิดีโอนี้มีการเบลอชื่อด้วยนะครับไม่เห็นชื่อของคนเล่นที่อยู่ในคลิปคลิปนี้นะครับผมและคลิปนี้นะครับมาจากช่องอนาคินนะ มาจากช่องช่องอนาคิน จี จี นะครับผมอ่าเป็น gameplay VALORANT Mobile นะครับสามสิบนาทีนะครับแล้วก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันเนี่ยมีแสงสีฟ้าอย่างนี้ใช่ไหมครับแน่นอนครับก็ต้องมีแว่น All Star แว่นตาเกมเมอร์ที่ผมใช้อยู่นะฮะ ใช้แล้วเล่นเกมทำงานได้นานขึ้นนะครับเพราะทำจากวัสดุสุดพิเศษนะครับแข็งแรงทนทานยืดหยุ่นฮะดีไซน์เรียบหรูฮะเหมือนแว่นหลักหมื่นเลยนะครับพร้อมกับขาแว่นที่บางนะครับ ใส่หูฟังทับจะไม่เจ็บหูนะครับอ่าและที่สำคัญที่สุดนะครับใช้โค้ด ZzMan ได้รับส่วนลดหนึ่งร้อยบาทเลยนะครับผมถ้าใครใช้โค้ดแล้วเนี่ยมาบอกผมหน่อยนะผมจะได้ไปกดหัวใจให้นั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยดีกว่านะครับผม แน่นอนนะครับก็ ต้องเป็นเซิร์ฟลูกรักของ Riot อยู่แล้วนะครับเป็นเซิร์ฟจีนนะ นี่ฮะชื่อจีนหมดเลยครับทุกคน มีการเบลอชื่อด้วยนะ ผมแอบดูไปหน่อยนึงนะครับมีการเบลอชื่อนะครับนี่ฮะโอ้โหตัวละครใหม่มาเยอะมากนะครับ ดูตัวละครใหม่มาดิ คือซึ่งก่อนหน้านี้มันมีตัวแค่ ห้าหก ตัวเองมั้งถ้าจำไม่ผิดน่าจะมีแค่ห้าตัวนะครับมีเลน่า ในนี้ก็มีเลน่าโซวาบิมสโตนเลสสกายเจ็ตนะครับ โอ้โหดูครับโอ้โหมียันโยรุทุกคนโอ้มีโยรุไวเปอร์บีชคิวจอยไซเฟอร์นะครับแล้วพี่แกจะเล่นอะไรเนี่ย
请选择你的。
เล่นเลสนะครับเหลือจะเชื่อ
太好了，我超期待的。
เล่นเลสเหรอมันจะโดดยังไงอ่ะผมนึกภาพเลสโดดบนมือถือไม่ออกเลยว่ะเฮ้ยดูดิใส่รูปอะไรไปก็ได้เว้ยทุกคนดูครับใส่รูป account เราอะไรไปก็ได้นะอันนี้น่าจะหลุดมาจากเซิร์ฟจีนนะครับเพราะเป็นอ่าเซิร์ฟลูกรักของ Riot อยู่แล้วนะครับ เฮ้ยผมอยากเห็นเขาตอนโดดแล้วมันจะคล่องแคล่วเหมือนเหมือนตอนจับเมาส์จับคีย์บอร์ดปะ มันจะเหมือนปะแบบว่าโดดพิ้วๆอ่ะอุ้ยมี skin ว่ะทุกคนมี skin ว่ะอัปเดตมามี skin นะครับ อันนี้น่าเป็น skin Battle Pass ปะถ้าจำไม่ผิด โอ้โห ดาบหักนะครับ ดาบหักอันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ มีดอันเนี้ยน่าจะเป็น collab กับ LOL นะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เป็นดาบของหนึ่งในตัวละคร LOL อะครับ ผมจำไม่ได้ครับ ถ้าใครจะถ้าใครรู้ว่าดาบเนี้ยเป็นของตัวละครไหนใน League of Legends อะคอมเมนต์มาหน่อยนะครับ ผมจำไม่ได้ว่ามันเป็นของตัวไหน ปล่อย Boom Bot ไปเช็ค Hookah ก่อนครับ เช็คขวานี่ต้องดูซ้าย เออ ตามตำรานะครับ เช็คขวาดูซ้าย เอาแล้วครับ ซี ที มีหนึ่งตัว smoke ว่ะ smoke ไปไหน smoke ไม่มีนะครับ ไม่ได้เลือกมา โอ้โห อุ้ย เหมือนมีคน ที พี มานะครับแบบนี้ พยายามยิงทะลุอยู่นะครับ เฟนซี่มันยิงทะลุไม่ได้เจ็บขนาดนั้น แต่ว่า Phoenix นะครับ Phoenix ฝั่งเราไปฆ่า Phoenix ฝั่งตรงข้ามได้เป็นที่เรียบร้อยเลยครับตอนนี้ มาแล้วครับ ถือมีดเหมือนจะมาเข้า site A หรือเปล่า สี่ต่อห้านะ วาง spike ได้เป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับฝั่งเรา
爆能器已部署。
อุ๊ย โอ้โห Heaven มีหนึ่งตัวนะครับ โอ้โห เหลือจะเชื่อครับ มา lurk นะ duelist lurk ครับ โอ้โห duelist lurker ครับท่านผู้ชม ยิงจากด้านหลังนะ แบบนี้เหมือนจะเข้า site ไปเลยหรือเปล่าครับ ต้องวิ่งครับ เปลี่ยนเป็นปืนไหมต้องปืนแล้วช็อตนี้ เหลือสองคนใน site ครับ Phoenix คนเดียว Phoenix ต้องถ่วงเวลาไว้ก่อนเหมือนเอ้าโหเขากู้เสร็จไปแล้วครับ
守方获胜，
อะไรนี้
最后一人。
น้อง duelist มา lurk โอ้โหถ้าเป็นแบบนี้ใน rank นี่น่าจะหวดกันยาวด้วยครับ ไอคอนการซื้อปืนเหมือนหน้า ยู ไอ เหมือนเหมือนใน พี ซี เลยทุกคน เหมือนใน พี ซี แบบเป๊ะๆเลยนะ มีทุกปืนนะครับ มีการซื้อ skill ทุกอย่างครับ อาจจะปรับเปลี่ยนเล็กน้อยนะ อาจจะปรับเปลี่ยนเล็กน้อยให้มันเหมาะกับอ่าบนมือถือของเรานะครับท่านผู้ชม ปล่อย Boom Bot ไปเช็คใกล้ก่อนครับ มันชอบมีคนมาอยู่สายใกล้มุมนี้นะครับ โดด เฮ้ย โดด นี่ไงมันโดดยากครับท่านผู้ชม โอ้โห ไม่ต้องโดดเลยครับแบบนี้ นี่ไงโดดดึงไปหนึ่งทีแต่ว่ามีคนอยู่ขวานะท่านผู้ชม ผมมองว่า Ultimate Raze นะครับค่อนข้างโกงนะ ทั้งในเวอร์ชัน พี ซี และเวอร์ชัน mobile เนี่ย โอ้โห โดนแฟดมาครับอย่างนี้ peek ไหมเกิด Skye smoke ปิดไว้ก่อนครับ แล้ว Paint Shell ไปดักรอไว้เลยครับ โอ้โห อุ้ย ระเบิดแล้วโอ้โห nade ครับ ระเบิดฆ่า Phoenix ไปได้นะครับ Raze ของเราฮะ แต่ว่าเป็นเกาะเล็กอยู่นะครับ อีกชาร์จหนึ่งครับ ได้ ultimate นะ ยิงอีกคิวหนึ่งนะครับ ได้ ultimate นะครับ โดดไหม โดดโชว์หนึ่งที อุ้ย มันโดดช่ำขนาดนี้เลยเหรอวะ เอาเรื่องนะ อันนี้น่าจะเป็น Raze สายโดดนะครับ เดี๋ยวจะมี Raze สายเวทนะครับ ที่แบบเน้น skill ค่า โอ้โห reload มาแบบนี้ครับ Brimstone ก็ลวงไปก่อนแล้วครับมาแล้วครับ
爆能器已部署，
Showstopper นี่อัดหน้าก็ไปดิ โอ้โห สามศพหลอมๆครับแต่ว่าตัวเองตายไปด้วยนะท่านผู้ชมเหลือไซเฟอร์ตัวเดียวนะครับฝั่งนู้นสามศพหลอมๆครับ Showstopper ฮะผมคิดว่า ultimate Raze อะเป็น ultimate ที่ฆ่าคนได้ง่ายที่สุดแล้วนะท่านผู้ชมเป็นแบบว่า ultimate ที่ confirm kill อะถ้าเกิดว่า ไม่ได้ยิงมั่วนะแต่ถ้าอยู่ในมือน้องจริงอะห้าสิบ ห้าสิบ ultimate Raze ที่อยู่ในมือน้องจริงนี่โอกาสฆ่าน้อยมากครับ เอาไว้โซนพื้นที่โอ้โหเรียบร้อยครับกิดบ๊อบ
攻方获胜。
ไม่ได้เห็นแอนิเมชันการตายแล้ว finisher ถ้าใครที่ติดตามการแข่งมานะครับผมคิดว่า น่าจะเห็น ultimate ของน้องจริงนะครับที่เล่น Raze นะจากทีม Paper Rex นะครับเป็น ultimate ที่เรียกว่าโซนพื้นที่ได้โหดที่สุดนะครับไม่เน้น kill ครับเน้นเน้นโซนพื้นที่นะ <laughs> นี่ครับโอ้โหโดนไฟเบรกไว้แต่ขอโดดข้ามไฟหน่อยแล้วกันโดดมาหนึ่งทีขวาใกล้เคลียร์ซ้ายใกล้ไม่เคลียร์แต่ว่านี่เป่ากระบาล Brimstone ไม่ได้อีกหนึ่งตัวแล้ว Phoenix ยังไงนี่อีกหนึ่งตัวครับ double kill ไปเลยครับทางหน้าของ Raze พร้อมกับวาง spike วาง spike ค่าอีกหนึ่งตัวได้ ultimate สวยๆปะ
爆能器已部署。
ยัด ซี ที ปะแบบนี้ต้องยัด ซี ที แล้วปะ ยูฮอเคลียร์แล้วไม่มีใครแล้ว น่าจะมาหลังมาหลังหนึ่งตัวนะครับเป็น Raze ยังไงเพนเชลน่าจะต้องตายหนึ่งตัวแน่ๆแต่ว่าโอ้โห Raze ultimate ฝั่งนู้นมา peek ฉีกเป้าแต่เพนเชลลูกนึงยังไงพยายามยิงอยู่เหลือสี่สิบห้าแต่ว่า reload ไปก่อนหนึ่งที่ A short มาครับเป็น Raze พยายามยิงทะลุมันยิงทะลุได้ด้วยหรอมันยิงทะลุไม่ได้นะมุมนี้ ยังไงครับเข้ามาแล้วนี่ครับโอ้โหออเปอเรเตอร์จากแชมเบอร์ไปก่อนหนึ่งตัวแล้วยังไงชุบชีวิตเพื่อนขึ้นมาหรือเปล่าเศษ
还剩一名敌人。
พยายามยิงอยู่เหมือนกันเรียบร้อยครับเป็นออเปอเรเตอร์ของพ่อแชมเบอร์ครับทรงพระเจ้าคมเหลือเกินครับทรงพระปรีชาสามารถครับ
攻方获胜。
ขึ้นนำไปก่อนครับสี่ต่อสาม win ครับโอ้โห
上半场我方最佳，我方防守。
สลับฝั่งครับ สลับฝั่งหรือเปล่าสลับฝั่งจริงด้วยครับเดี๋ยวขอขอขอแป๊บนึงนะครับมันจบที่ที่กี่ win อะสี่เหรอดังนั้นถ้าจบที่สี่อะมันก็น่าจะจบเกมแปดปะใครถึงแปดอ่าใครถึงแปด win ก่อนชนะป่ะแบบนี้
上半场我方最佳，我方防守。
ดูครับโอ้โหดูแอนิเมชันดูแอนิเมชันการสลับฝั่งทำไมมันดีกว่าในคอมวะฮะในคอมลูกมีน้อยเหรอ Riot ในคอมมันลูกมีน้อยเหรอวะ ปาระเบิดมาพยายามยิงอยู่แต่ว่า Ghost มันยิงยากเหลือเกินครับแต่ว่ามาก่อนหนึ่ง
爆能器落在A 区。
kill ยังไงครับโอ้โหมา trade กันได้ไวเหลือเกินครับ เลน่าอยู่ขวาไกลโอ้โหเลน่าเลน่าโคตรเบ็ดเพื่อนนะครับเหลือจะเชื่อเลย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว มันมีติ๊กบอกอันนี้ด้วยป่ะทุกคนมันมีติ๊กบอก damage ว่ะว่าเลน่ามันทำ damage Raze ได้เท่าไหร่อ่ะดูดิเห็นปะลบห้าสิบห้านี่มันคือ damage ของ Sheriff ที่ยิงใส่ตัว Raze นะครับเลน่าฝั่งเราอะทำ damage ใส่ Raze ฝั่งตรงข้ามได้ห้าสิบห้านะซึ่งถือว่าถือว่าดีดีนะครับสร้างความสะดวกสบายผู้เล่นนะ เพราะปกติในคอมมันต้องพิมพ์บอกกันไงว่าเราทำ damage ได้เท่าไหร่แล้วเหลือแชมเบอร์คนเดียวนี่แบบนี้เหงาปะเหงาเลยปะแชมเบอร์แล้ว
最后一人。
Headhunter เองไปไหนอะทำไมเหลือแค่นี้ทำไมเหลือแค่คลาสสิกก่อนเล็ก Headhunter เองไม่ใช้หรอ
爆能器已部署。
โอ้น้องเขาไม่ใช้ Headhunter ว่ะ Headhunter นี่ถือว่าเป็น skill signature ของแชมเบอร์เลยนะครับเพราะว่าเป็น skill ที่ทรงพระเจ้าคมครับ ทรงพระปีชานี่ไงโอ้โหวิ่งยิงก็เข้าหัวได้ครับล่วงไปก่อนนะเป่ากระบาลไปได้ก่อนหนึ่งตัวเหลือสองต่อหนึ่งนะครับ แชมเบอร์ของเราจะทำได้หรือเปล่าจะคลัตช์ให้เพื่อนได้หรือไม่ เช็คขวาอุ้ยแต่ว่าเหมือนจะโดน spy cam หรือเปล่าสบเข้ามายังไง พยายามยิงนะท่านผู้ชม
攻方获胜。
โดนตามตีเสมอสี่ต่อสี่ win ฮะ มาแล้วท่านผู้ชม นี่โอ้โห เฉียวหัวจะไม่ถึงตายครับเฮ้ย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 เดี๋ยว อะไรอะ ฮะ ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตขออนุญาตขัดเลยขัดเลยปกติผมจะไม่ค่อยขัดอะไรแบบนี้ ปึ๊บอ่ะยิง แล้ว โอ้โห sniper ของพ่อทรงพระเจ้าคม Riot ดีและอย่าเพิ่งปล่อยออกมาเลยสภาพเกมเป็นแบบนี้ Riot ดูฮะ โอ้โห sniper ของพ่อครับ ดูดูฟอร์ฮะยิงเป็นปืนกลเลยครับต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 ับดู โอ้โห ยิงเป็นปืนกลเลย ถ้ายิงแบบนี้นัดเดียวตายปะแฟดไปก่อนครับ เมื่อกี้มันน่าจะเป็นปืนโอดินนะท่านผู้ชม
最后一人。
โดดออกมาครับน่าจะต้อง save ป้าแบบนี้เลือดเหลือสี่สิบเจ็ดไม่น่าพอครับแล้ว sniper บนมือถือมันยิงยากด้วยนะ ผมขอย้อนกลับไปดูอีกทีได้ปะ น่ะ อันนี้น่าจะเป็นโอดินนะครับ เหมือนจะเป็นปืนโอดินนะท่านผู้ชมแต่ว่ามันยังแบบภาพมันยังค้างเป็นอ่า ultimate ของแชมเบอร์อยู่อะไป save ปืน หูมีดมังกร มีดมังกรไม่เห็นเหมือนในใน พี ซี เลยอะ
攻方获胜。
โอ้ยฝั่งบุกนะครับตามมาเป็นหกโอ้โหตามมาค่ายันนี่อะท่านผู้ชม Op ก็ไม่ได้ save ครับบอกเลยว่าชิหายเลี้ยว Op ก็ไม่ได้ save ท่านผู้ชมฮะ มี ultimate อยู่นะครับทางด้านของเลสเราเปิดเลยไหมต้องเปิดแล้วนะครับ Showstopper โดดเข้าไปหนึ่งทีจังหวะนี้ยังไงครับยิง Phoenix ไปได้ก่อนหนึ่งตัวแล้วทำไมไฟมันสีแปลกมากอะ
爆能器落在A 区。
ไฟมันสีแบบ โคตรโหดโคตรอันตรายโอ้โหแตกใส่หน้าไปก่อนหนึ่งทีนะครับบูมบอดเจอกันไม่ได้ครับนี่ครับเป่ากระบาลเลสไปหนึ่งตัวให้มันจบแค่ตรงนี้หรือเปล่าครับสองต่อสามครับ สองต่อสามให้มันจบแค่ตรงนี้หรือเปล่าเป็นเชลดักไว้ก่อนนะครับเหมือนจะเข้ามาทางห้องน้ำหนึ่งตัวหรือเปล่าเข้ามาจังหวะนี้ เหลือบิมสโตนคนเดียวนะครับอยู่ตรงไหนครับ spike drop หน้า ที พี นะเขามีสิทธิ์ที่จะโดดมาเก็บ spike และเข้า ที พี ไปได้นะครับแบบนี้นี่เขาเก็บ spike ไปแล้วจะเข้า ที พี โอ้โห
守方获胜。
ตามตำราเลยครับแบบนี้ครับโอ้โหเป็นฝั่งตั้งรับครับชนะไปฮะ อันนี้โหทำไม rank รูป rank มันสวยจังวะ ดูดิแม่งสวยกว่าใน เลื่อน rank ด้วยนะครับเป็น rank Plat เป็นฮะ Plat Plat อะไรเป็น Plat อะไรนะอันเนี้ย อันเนี้ยผมคิดว่าน่าจะเป็นแพลตินัมอะโลโก้อะมันแน่นอนละสัญลักษณ์แบบเนี้ยน่าจะเป็นแพลตินัมแต่ว่าปุ๊บ ชนะอันนี้เลื่อน rank เลื่อน rank เป็น Plat หนึ่ง ฮะ ปกติมันต้องเป็น Plat สามไม่ใช่หรอ Plat หนึ่งนี่คือต่ำสุดถ้าคือเลื่อน rank ก็ต้องเป็น Plat สอง Plat สาม Diamond หนึ่ง Diamond สอง Diamond สามเขียวหนึ่งเขียวสองเขียวสาม Im หนึ่ง Im สอง Im สามดิใช่ปะเฮ้ยทำไมมัน rank มันดูแปลกๆวะมันต้องทำไงอะแต่ดูแปลกจริงครับ อันนี้อะไรอะ What Animation เอ็ม วี พี เหลือจะเชื่อในคอมไม่มี แบบนี้ในคอมไม่มีครับ ขอดูอีกรอบได้ปะ เนี่ยแค่แอนิเมชันการเลื่อนเลื่อน rank แบบเนี้ย ในคอมก็ไม่มีนะครับแล้วดู โหเลสแม่งโคตรเท่โคตรโหดโคตรอันตรายดู เอ็ม วี พี นะครับเป็นรูปแอนิเมชันแบบยืนถือ อาร์ พี จี อันนี้ค่าสิบห้าตายแปด assist สามอันนี้น่าจะเป็นแบบชื่อเรานะครับเป็น เอ็ม วี พี มีแอนิเมชันด้วยนะครับแบบนี้โหในคอมไม่มีนะครับ ในคอมไม่มีแบบนี้ฮะ เนี่ยในคอมตัดภาพมันจะเป็นภาพแบบนี้เลยครับ ในคอมตัดภาพมาก็จะเป็นแค่นี้เลยนะนี่มันมือถืออ่ะทำไมมันลูกรักจังอ่ะลูกรัก Riot จังอ่ะอันนี้ก็น่าจะเหมือนมือถือหมดเลยนะครับท่านผู้ชมไม่น่ามีอะไรเลยครับโหก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับรายละเอียดผมว่า น่าสนใจมากๆนะถ้าไม่ติดบั๊กไอ้ตรง <laughs> ถ้าไม่ติดบั๊กไอ้ Ultimate Chamber ครับ sniper ของ Chamber มาเป็นโอดินในจังหวะนั้นผมถือว่าดีนะครับทั้งรายละเอียดทั้ง gameplay ทั้ง skin ปืนทำออกมาได้ค่อนข้างชอบนะสำหรับเกมมือถือของ Riot อะสำหรับเกมมือถือ VALORANT อะทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับสำหรับผมนะรายรายละเอียดต่างๆเขาเก็บรายละเอียดได้ค่อนข้างดีนะครับถึงแม้ว่าเลสอาจจะ skill ยากไปหน่อยนะครับเพราะว่าปกติในคอมอ่ะมันก็ถือว่ายากอยู่แล้วนะในการโดดเลสอ่ะแต่ว่าถ้าฝึกอ่ะมันก็ฝึกเอาได้เลยครับแต่ว่าในมือถืออ่ะมันไม่ค่อยเอื้ออำนวยเท่าไหร่นะครับในการเล่นบนมือถือสำหรับ skill ตัวละครอย่างเลสนะแต่ว่าค่อนข้างน่าสนใจนะครับโห แล้วก็มีบางอย่างที่บนคอมไม่มีนะน่าเล่นครับอยากลองเล่นอยู่แล้วนะครับก็ไม่รู้ว่าจะสมกับการรอคอยของใครหรือเปล่านะครับแต่ผมคิดว่าน่าสนใจพอสมควรนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ gameplay VALORANT นะครับเพื่อนๆล่ะครับคิดว่ายังไงบ้างฮะคอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยสามารถคอมเมนต์ข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย